ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาสีข้าวให้ลูกค้าเบิ่งครับ อยู่อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นครับ ซุมื้อถ่ายแต่ข้าวลงไหล มื้อนี้เลยถ่ายทีมงานให้เบิ่งนำ ถ่ายลูกค้าให้เบิ่งนำครับ ลูกค้าอยากเบิ่งข้าวว่าข้าวมันงามบ่ครับ เครื่องสีข้าวของเศรษฐีรวงทอง ตัวนี้สามารถที่สีข้าวได้ 10 อย่างนะครับ ข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ บดมันเส้นสีเมล็ดกาแฟก็ได้ครับ พวกสมุนไพรกับบดโถหลังก็ได้ครับ ครับ สรรพคุณของเครื่องนี้ก็สิมีนี่ครับ แยกข้าวเป็นสามทางครับ ข้าวที่หนึ่ง ข้าวที่สองครับ อันนี้สิเป็นข้าวที่หนึ่งนะครับ ข้าวที่หนึ่งครับ สามารถที่จะคัดข้าวได้นะครับ ร่อนในหญ้า ร่อนในสโหนได้ครับ มีทีมงานส่งถึงบ้านนะครับ รับประกันมอเตอร์ 1 ปี ที่สำคัญนะครับ แถมสายไฟนำ 15 เมตรนะครับ 15 เมตร แล้วก็ติดตั้งบริการให้ถึงบ้านนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อตาม YouTube ได้นะครับ YouTube ของเครื่องสีข้าวเศรษฐีรวงทองขอนแก่นนะครับ จะมีส่วนลดให้พิเศษ